สบายดีพี่น้องเบิ่งสุสุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย พอกับสองแม่น้องลุงบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมานี่ เขามาหาครอบครัวสาวพรวิไลแม่ลูกหาแหละ แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย นักโซลาร์เซลล์เพิ่นเฮ็ดคักเลยเด้ จนนี้จะเป็นก๊อกน้ำเพิ่นเฮ็ดหัวอ้อมแหละ <coughs> เนาะมาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละ มากันสองคน คือเก่า อยู่เฮือนกันครบอยู่บ่เนาะ รถถีบกับบีแตกบ่ล่ะบ่บีแตกนี่แหละ เอาอยู่ผู้เดียวติ
โดย
อ่ะแล้ว
สบายดี
อยู่ผู้เดียว
ลูกไปรีบ
ลูกไปเล่น
โดย
ผู้นั้นนอนตัวแสบ โอ้ซื้อขนมมาฝากนอนมื้อนี้ บ่ได้กินแล้วซะ
แล้วนอน แล้วเขาก็นอน
นี่แหละเฮือนซานมากันพี่น้อง
แล้วก็ยากินแกงเขียด
ฮะ
กินแกงเขียด
แกงเอาบ่เขียดเมื่อวานนี่
โดย
โอ้
ทำมาเปรี้ยว
แกงกินเบิดแล้วบ่
กินหมดแล้วยังหน่อยหนึ่งก็จบ
ยังหน่อยหนึง แกงเขียด
โดย
แกงใส่หยังอ่ะนะ
แกงใช้ผักชีแยง
ผักขะแยงโอ้ย
โดย เป้งตอนแรง
ที่เจ้าต้องเป็นแบบนี้เนาะ
เอามาหาเพิ่นอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้ว
แก งปูแกงปลาแกงหยังก็ต้องแกงผักขะแยงบ่ได้ใส่ผักอย่างอื่น คือกับน้องสาวเจ้า
โดย
น้องเราก็มีแต่
สบายดี
โดยสบายดี เอาหมอน่ะนอนเทิงสบ
ข้าก็นอน
ไปทางใดเบิดแหละลูกๆ
ไปรีดทุกพูดเขาปั่นเขา
ไปเบิ่งเขาปั่นข้าว
ไปเบิ่งเขาปั่นเขา
โดย
เด็กน้อยมันจะเป็นแบบนี้แหละ
แม่น ไปเบิ่งเขาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาขนมไว้ให้ลูกเจ้า
เอาขนมมาฝาก
แม่น ซื้อขนมมาฝากเด็กน้อยหลาย เห็นเขากินคือแบบเขากินไปแต่แสบแต่นัว
ว่าอยากไปหาน้องนะยังอยากไปอยู่บ่
อยากไปหาอยู่
ยังอยากไปอยู่
โดย
ไปหาอยู่
อยากไปอยู่ว่าซั่น FC ว่า เพิ่นอยาก FC ว่าสิไปหยังเด้ว่าซั่น สิไปขอข้าวนำน้องบ่
โดย
ข้าวน้องก็บ่มีว่าซั่น
โดย
ไปขอแนวใด
สิไปขอข้าวน้ำเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็มาเจอกันอีกแล้วอันนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อ FC ก็
โดย
หลายคู่หลายคนก็ ให้อภัยนางให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ว่า
โดย
เขามาเบิ่งมาชมกันนี่เนาะ ให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นแหละ เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาหาอยู่บ่
โดย
ไผ
เจ้าไปเอา
บ้านนอก
โอ้บ่าวนงเข้ามาหาแล้ว
โดย
ถ่ายไปแล้วบ่
โดย
โอ้บ่าวนงก็เข้ามาหาแล้วว่าซั่น ຄືເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຄຽດໄດ້ຊັງກັນ ປັບຄວາມເຂົ້າໃຈກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍ ว่าຊັ້ນກໍ
โดย
FC ก็ เลิกมีอคติซะเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้อภัยคนที่เขาบ่ฮู้บ่ได้ร่ำได้เรียน
โดย
คนโคกคนป่า
โดย
เนาะขณะบ่าวนงก็ยังเข้ามาหาแล้ว
โดย
เขามาหามื้อวานนี้มีหยังมาฝากอยู่บ่
บ่มีไปซัก
บ่มีพี่สังคือเก่า
โดย
เจ้าก็บ่ได้ว่าหยังติ
บ่ได้ว่าไปซักขอโยได้นี่
โดยก็บ่ต้องว่าหยังไผมาหาก็ดีให้เขาถ่ายให้เขานำเสนอคือเก่าเพื่อว่าเขาสิหาผู้หลักผู้ใหญ่
โดย โดย
ใจดีใจบุญเข้ามาช่วยเจ้า <coughs> คือมื้อนี้ ข้อยก็มี ข้าวสารนั่นแหละมาให้
โดย
ไผสิยกให้บัดนี้ข้าวสาร สิยกเองได้บ่
ได้ดอก
ได้บ่25โสเอ้ย25โล
คอยยก
ยกได้บ่
โดย
ได้บ่
มั่นใจ
ยกได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยได้ข้าวสารมาให้25โลมื้อนี้
โดย
ใหญ่ปานสอบอันน้อยสอบใหญ่เขายกได้บ่เขาข่อยอยากได้ลืม
สอบหนึ่งสอบละ25โลเนาะ
โดย
เพราะว่าก็อิงตามกำลังเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ กำลังศรัทธาเพิ่นให้มาส่ำนั้น เพราะว่าหลายคนเด้ไปแบ่งหลายเจ้า
โดย
แบ่งกันผู้ละ 25โล
แบ่งกันกิน นะ มีแต่คนทุกข์คนยาก มันก็เลยแบ่งกัน
โดย
แบ่งหลายเจ้าเนาะ
แบ่งหลายเจ้าหลายครอบครัว
แบ่งกันกินเจ้าก็บ่มีกินข่อยก็บ่มีกินเด้ซะ
โดยโดย
ได้ข้าว25โลนี่ยังสิไปอยู่บ่บัดนี้หานางลอย หรือว่าไปหากบบ่ให้
บ่สุนาเองสิไปเขาจักหน่อยยานเขาลักเอาว่ามีผู้นอนอยู่เฮือน
เด้ <laughs> สิเผาสินอนเผาเขาว่ายันเขาลักเขา
ได้เขาแล้ว <laughs> เออเขาลักเอาคนกินยามา บ่ไปดักมีเขาแล้วก็โย
โอ้มีเขาแล้วอยู่
โดยไอ้บ่มีหันไปเอาพอกินนะพอให้ลูก
คันบ่มีเลยสิไปขอน้อง
ตอนนี้อันนี้ฮะบ่มีเอ้ยตอนนี้มีเขาหน่อยนึง พอก็กินหน่อยนึงหมดแล้วเขามาสิ
อืม โอ้ย
เอ้า
เขาก็บ่มีกิน
ข้าวสารก็บ่เหลือเลยบ่เดี๋ยวนี้
โดยอย่างน้อยหนึ่งบ่มีเขาหาสิมาตอนแรงนี่
เอ อ
ติเขากิน
อืม
พ่อซำเขาฮะ
อืม
เหลือส่ำนั้นข้าวก็ดี
โดย จำนี่แหละว่ามีเขาแต่วานนี้ค่ะ
ตาย คั
ดีแต่ดีคันบ่มาเนี่ยก็อดเลยเนาะ
นข้อยบ่มามื้อนี้ไปกินอยู่ไสซะมื้อแลงนี่
วันนี้กินอันนี้แหละคอยอดเอาว่าได้กินเขาก็ยาคอยผู้ยายให้ลูก
ให้แต่ลูกกิน
โดย
แม่อดเอา
อดเอาคอย
เกือบไปพี่น้องมึงดูข้าวเรือส่ำนั้นว่าซั่น พวกอยู่นาเด้บัดนี้กินในไสบัด
บ่มีบ่ได้กินไปชังบ่จักเราบ่เห็นมือ
เขาไปหาทางใดซะพวกอยู่นาน่ะ
บ่เห็นมา
บ่เห็นมาเอาเลย
จักมีบ่มีเขาบ่ได้เข้ามา
จักมีบ่มีบ่จัก
คันเขาเข้ามาเขาสิไปเอาในไสซะบัดนี้ คือสมมุติว่ามันยังบ่ได้ข้าวนี่
ไปเอาอยู่น้องเบนลังเถื่อเราเกี่ยวเขาลังเถื่อบ่จัก
เออ
นางเกี่ยวนางบ่เกี่ยวให้บ่มีไผกะเบิ่งอยู่หน้าหั่นนะ
เอาตัวรอดไปตัวรอดมันนะ
เราอยู่หนองเบนว่าซั่น
โดย
เอาง่ายๆก็
น้องก็ว่าเราเกี่ยวเขาจักเราบ่ได้เกี่ยวเขาน้องอยู่น้องเบนก็บ่จัก
ไปเอามาก่อนเด้อ
ไปกับน้องฮะแล้วสิไปเอาที่ไสเหรอ
<coughs> ตัว
ไปขอน้องบ่
โดย น้องลูกไปได้เลยฮะเด้ไปกับน้องเบน
อืม
ไปจอบเบิ่งเขาเราแฮง
เห็นแล้วอันบ้านน้องเบนน้องเบนน่ะสิไปขายหน่อไม้เลย
โดย
ไปแหวนางลอย
ก็เรียกว่าเราสุกเขาเลยไปปะเกียวซอยเราพาได้กิน
อันนี้ก็พุ้ยซื้อกับพุ้ยนะนี่บ่
โดย
เท่าไรก่อนอันนี้นะ
300,000
300,000 300,000ทวนเขาโอน320,000ว่าคอยบ่มีเงินขายให้คอยหรอกว่า
อืม
เดี๋ยวเราว่าเอารถให้รถให้เจ้า ในตอน 320,000
ตัวตาตัวน้อยเนาะ เพราะมันยังถือกลัว ก็ซื้อให้นางร้อยมันเท่าใด
พระตองน้ำ
เป็นพันพุ่น
ไปซื้อให้ตองน้ำโอ้ตุลูกไปไหนเอ่ยไหนตัวนะ อยู่เกยปะแล้วกันเด้อปลอนใจได้ลูก
เอามาเลย อืม
คอยไปได้ลูก
อืม
ไปกินขนม
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีปลาลุงเนาะล่ะสบายดีปลาลุงปะ
บาย บายดีบาโล
เออ
เออ
รู้จัก
อยากกินขนมแล้วต้องสบายดี
สาวไว้ลูก
ก็
อืม
ปะอาฮะกะละโทษทั้งปี
อืม
สบายดีปลาลุงปะ
สบายดีนะบอกเขา
บายดี
เออ
ไปอ้าลูก
เอาสอบน้อย
อืม
นี่ก็ได้มืออยู่ดอก
โดย มาสิ
อืม
เอา
มาเขาค่ะ
เอามาเขาก่อนเรา
ตั้งไว้ฮะ
เอาสิมาแล้วเราให้ยานบ่ได้กิน
เออ
ถ้าบ่มีกินได้ซะ
เอามาแล้วสิมาแล้วบ่เดือนนี้
โดยสิมาลูกมีเขา
ถ้าบ่มีกินได้ซะ
เออเอาหิมาหิมา
อย่าลูกอยากกิน
มาโลด
ลูกอยากกินเห็นได้จ้ะมา
ดึงแกะ
ไปกระชากมาแล้วมาก็เกะเขาสิก่อน
บ่แม่นทางนั้นบ่เออทางนี้เนาะ
ทางไหนก็ได้ ทางไหนก็ได้
เอาไปว่าเขาเปิดเป็นแล้วเจ้าดึงตาดโลดเด้
มาเปลี่ยนแล้ว
นี่ทางนี้ ผ้าโลก
ไม่เอา
ที่ไหนตลอดนะ
ต่อที่จะไปเอาต้อง
แต่เฮ้ยบ่มีข้าวกิน
ไปเอาถ้วยแล้วลูก
ลูกสิบ่เฮ็ดตาสำรอนอยู่บ่เนาะ
เกือบตายเนาะ
ลูกก็สี่คนห้าคน
เกือบตาย กันบ่าวลาวบ่เอาข้าวก็มามื้อนี้ก็ เฮ้ย
จะไปเขาไปเอาน้ำชาวแดงอีกว่าสิพอมามืออื่นเนอะ
บ่อยากคิด อ้าวแสดงก็
นอนเสาใส่คดใส่โคอีกแล้ว
แสดงก็คือว่าเขาหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เห็นมือน่ะนะประมาณได้มามือหนึ่งนะไป หักหญ้าให้เขาเปลือกมาสอบหนึ่ง
โดย เรียกว่าเราสี่แล้วบอก
จักเลย มือน่ะยังบ่ได้สีนะ
ยาเราให้เขาไปเอาน้ำยาเราสีขาว พอเอา
เขาเปลือกสอบหนึ่ง ซอยแล้วเด้ ปาดโลด แกะบ่ได้ก็ดิ คันแกะเป็นมันสิได้ตื้อไปเลยได้บ่ได้ยากนะ
ดีใจแห้งอยู่บ่นี่
เออใจแห้งอยู่แล้วกินข้าวแล้ว
ได้กินข้าวเลยสำได้ขึ้นสวรรค์แล้วเนาะ
โดย
รอดตายไปอีก
โอ้เสียดายกระสอบเด้เราเสียดายกระสอบ
เดี๋ยวเขามา
จะตะในกระสอบเลย
ติดฟังเราเถอะ
ดึงแล้วรถบัด
เนาะกลุ่มแกะกระสอบกันก็บ่แม่นง่ายสิได้มาอยู่บ่เข้ามื้อนี้
จะหน่อยขำน้องอยากเขาเด้อ
เจ้าหนู
ไปเอาถ้วยแน่ เออวนไปเอาไป จะตะเกียบไปเอาตะมอง
เขากินข้าวเที่ยงกันแล้วนี่
ไปไปเข้าแม่ กินแล้วกินบางนี่
เด็กน้อยน่ะ กินกับอิหยัง
กินแกงเขียดนั่นแหละ
กินแกงเขียด
อ๋อ เบิดแล้วเครียดน่ะ
ย่างตอนแรงชีปิงจองสามโตจงเอาไว้กิน
อันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยเด้อ
โดย
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สงสารเพิ่นเมตตาเพิ่นสงสารนั่นลูกๆพู้นแหละ
สงสารเด็กน้อย
สงสารลูกๆเจ้าเด็กน้อย
บ่มีเขา
คันว่าแม่น่ะเขาก็บ่อยากสงสารเฮาได้เดะ เพราะว่าแม่เว้าบ่ม่วนเว้าบ่ดีหั้นน่ะ
โดย
เว้าไปตามมัน เพลงของเจ้าเว้าไปตามภาษาของเจ้าหั้น ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลย
โดยโดย
บ่พอใจ หั้นน่ะ ที่จริงน่ะคนที่ช่วยเขามาหลายเดะ
โดย
พอเพิ่นเห็นคลิปเจ้าแล้วเพิ่นก็เลยถอนโตกัน อันนี้เราก็ อยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ให้อภัยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้อภัยซึ่งกันและกันแหละเพราะว่า
โดย
นางก็บ่ฮู้เรื่องอีหลีหั้นแหละบ่ฮู้ภาษา คือทางคู่กรณีก็
โดย
เข้ามาหากันแล้วหั้นนะ บ่ได้มีพิสังที่ว่าค้างคาใจกันเนาะ
โดย
<coughs> ส่วนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชม หรือว่ามาเห็นก็ ผู้ที่เบิ่งคลิปเนาะแล้วก็ผู้ที่บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณคือเก่าแหละเพราะว่ากรณีที่เฮาสิ อยากให้คน มาถูกใจ
โดย
หรือว่ามา ให้มันได้ใจเฮาหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้เดะ
เอาผ้าปาดรถจังดึงออก
โอ้ยจะละฉาบ่
มันก็เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยกรณีที่เฮาสิอยากให้คือ FC นี่อยากให้มันได้ใจบ่าวลาวนั่นมันก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อิงตามความสะดวกสบาย เพิ่นบ่เบิ่งคลิปนี้ก็ไปเบิ่งคลิปหน้า เพิ่นบ่เบิ่งผู้นี้บ่มักผู้นี้ก็แล้วแต่แต่เฮาก็อยากให้แบบ ให้อภัยสาวพรวิไลหั้นแหละ เพราะว่าคนบ่ได้ร่ำได้เรียนต่อไปก็ให้ระวังคำเว้าคำจาบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
สิเว้าหยังก็ดี
ปาดรถนะดึงแล้วก็ปาดดึง บ่ได้กินง่ายดอก
มันกินง่ายนะพอ มามาเป็นเพียรหรอเพียร โอ้ย
และคนเฮาเห็นข้าวเห็นน้ำแล้วมันก็ซ้ำเห็นมีซังแล้วเนาะเพราะว่าอยู่นำข้าวนำน้ำกูมื้อก็ติ
เออ แต่ละคนก็ต้องอยู่น้ำเขาหั่นแหละบ่มีเขาเลย
เป็นห่วงแต่ลูกนั่นแหละย้านลูกหิวข้าวว่าซั่นมาเห็นกระสอบข้าวแล้วฟ้าวเสียไปมาแล้ว บ่มีข้าวมาข้าวเบิด
โอ้ย
ผู้อยู่นาก็จักไปกินแนวใดจักว่ากินข้าวนำไร่นาน่ะบ่จัก
มาจาก ไปเอาน้องแล้วน้องน้องเบนคือไปจากกินมือหกแล้วได้
เออ
ไปปันเขาเบืองซำนี่ค่อยปัน
ปันกันนะบ่
เขาเก่าหันยัง ขู่นึงบ่หมดได้ค่อยกะเบืองไปกินมือให้หมดแล้วมือโลด
ผู้อยู่นาก็บ่สนนำผู้อยู่บ้านผู้อยู่บ้านก็บ่สนนำผู้อยู่นาอีก จักไผกินหยังอยู่หยัง
บ่จัก จักเป็นหยัง
จักไผอยู่ไผยังโลด
จะแฝงเรียกแล้วครับ
โอ้บ่อนมาข้าวบ่น่ะ
เนาะก็หมอเอามาเขาจะบ่ฮู้
ไผมาข้าวบ่นี่
ดู
สองถ้วยพี่น้องเอ้ย สามถ้วย
โอ้
พอแล้ว
สองถ้วยครึ่ง
แสดงว่า กินข้าวเก่งเด้นี่
พอแล้วทำไมกิน
อย่าดื้อเด้อหมอนี่ เจ้าหาอย่าดื้อเด้อ
เตยให้เราอยากเข้าเราให้เถอะคืนนี้ไปขอเขาอยู่ชายอีกคำเขาว่าโอ้ย
ไผให้น่ะ
ใช่ไหม
โอ้
อยากเขาจะไปขอเขาอยู่สาย
โอ้
สิไปบ้านนะพระไปคำเลยโอ้ยเขาว่าพ่อแล้วบื้อเขาสิไปอีก
มันหิวข้าวแล้วมันให้แล้วบ่
อดเอา มันให้เขาทำอย่างนี้นะ
เอาไปไว้อยู่ใช่บัด
พูดก็ไว้พูดละไปเถิงพูด
อืม
ฝากไปไว้พูดนั่นแล้วหรอ เออ
นอนแต่หึงแล้วบ่น่ะ
หากระดอนเลย
พันเห็นยังขาว
เจ้าไปไกล ไปตักเรื่องน่ะ
ไปอยากกินขนมแกกินโลดนะ
มาอย่าอะไรไปช่องอะไร
มัน
ไปช่อง
ไปจับสองเสือสามเสือ
ไป
ไว้
หมอนี้
เออมันก็เริ่มหาผ้ามาพันบัด
เอออยากกิน
มาตัวตายังไม่กลึงตัวไปตัวไป มันห่อนน่ะ
ไปใส่ส่งก็เด้อจะเข้ามาเด้อ
เจาะช่องมายะเอาตัวได้เท่ายะตาหรอ มันหากระนอนมันนอนแล้ว หน่อยเนาะ โอ้ยนางตกมา
บ่ได้แม่นสิจ่อยได้ลูกแต่ละคน
อืม
สมบูรณ์เพียง
กลายมาช่องกลายมาช่อง
ผสมกับมันอดมันหิวเนาะ
ปิดเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปเสือให้ลูกอยู่
มาไอ้เมียยุ
ว่า
มันกินข้าวมันกินหนมแห้งง่ายเอ้ย มันกินข้าวดุสองสามคืน แล้วเดี๋ยวก็ มันจืดบ้าเราไข่นะ ลุงไข่นะ ที่เหลือหนีอยู่นี่เหี่ยว สบายดีได้แต่สบายดีได้ได้หลายอ้าดอก
อ้าวเป็นหยังบาดนี่ ฮะ งอแงแน่นี่ได้จักหน่อยตื่นแต่นอนเนาะ
จะมาก็ลุกที่นอนมันหายนะ
กินขนมกินขนม กินขนม
อ้าว
แกะให้มันโลด
เด็กน้อยมันตื่นแต่นอนแล้วมันก็งอแงแบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
โดยมันนอนเอา
เนาะ
มันยังได้หลายเห็นบอก
ใครอยากได้ลายน่ะ
นี่
โอ้อันเดียวก็บ่เอาอีก
มาเอาสองอัน
เออเอ้ยหมอนั่นเด้ได้กินแล้วบ่หมอนั่งอยู่ทางหลังน่ะ
ยัง
เอาให้แหน่จักทงจะน้อยห่วยปึงปังเสียเด้อ
เอาเบิดบ่ได้กินอะไร
เออ ให้คนละห่อพอ
มันเอาไว้กินอีก
พากันไปหาหยังแหละแต่เช้ามานี่ บ่สาวพรวิไล
หาขุดจะรอบ่ได้อะไร
ได้ยักโตไปขุดจิรอน่ะ
ได้รักสิบโตโคกินมันไปเช้า
<coughs> ไปขุดจิรอได้จิรอ10โต
โดย ไปกับลูกยุงกัดเหงาเหงา มันมาได้
ไปกับลูก ยุงกัด ยั่วๆอยู่เล่าว่ะ
ยุงกัดเหงาเหงามืออะไรแกโอ้ยว่าบ่ได้ก็อย่า
เอามาเฮ็ดได้มาป่นบ่หรือมาคั่วกิน
มาปนตำปนแต่เช้าพ้น
โอ้
กินเขียดนะ
เด้อข้าวนี่ ถ้ากินแต่เจ้ากับลูกนี่สิได้จักมื้อนี่ คิดว่า
ได้เทิงโตของคนเดียวเขา
ได้บ่ครึ่งเดือน
โดย
แบบว่าบ่เกี่ยวกับพวกอยู่หน้าหั้นนะ
เออได้
เพราะว่าพวกอยู่หน้าก็4คนแหละ อยู่หน้าน่ะ4อยู่บ้านนี่ก็4
โดย ได้นะครึ่ง
อยู่หน้ามันมีแต่ผู้ใหญ่บ้านนี่ พอดีกับอันบ่าวสโลเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
สิพากันไปหาเงินทางใดแล้วมาซื้อข้าวซื้อน้ำบัดนี้ แต่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นรอเกี่ยวข้าวก่อนเพราะว่า
รอเกี่ยวเขาคอยอยากลูกคอยไปเกี่ยวเขารับจ้างเสือเขาจ้างเขาคอยมันมาลายๆหันนะ ที่ไปหาเขารับจอกรับจ้างให้มีผู้จ้าง
เขาจ้างวันเท่าใดปกติแถวนี้
ผู้จ้างวัน50 60นี่แหละ
ก็โก้ย วันละ50 60เท่านั้น
โดย
เขาจ้างบ่ได้แพงเลย
ลังเทือคอยเอาข่าวหันวันละทั้งไม่ทางอันนี้ชามือจังไดสอบหนึ่งอันนี้เขาจ้างอยู่บ้านคอยนี่
ทั้งหยังทั้งข้าวเปลือกคือเขา
ข้าวเปลือกนี่
เออ
คอยลังเทือไปเกี่ยวเขารับจ้างพอใดสองสามสอบ วันละถังนี่ของเขาลังเทือให้มีผู้จ้างหรือว่าสั้นๆ
อ๋อ <coughs> อืม มื้อหนึ่งถังหนึ่ง
โดย
เป็นถังข้าวเปลือกเนาะ
โดย
พี่น้องถ้าว่าบ่เอาเงินน่ะถ้าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างน่ะได้มื้อละถังข้าวเปลือกนี่
เออให้
พอจ้างแต่
ถังสี 18ลิตรนี่นะ
ผู้จ้างนะเนาะ ผู้จ้างนะพอจ้างได้
โดย เออพอจ้างให้มีผู้จ้างหรือว่าสั้นๆจ้ะ
แม่น <coughs>
อืมบ้านข่อยนี่โอ้ย แสนปลายพุ่น
เออให้เงินหันมาได้แพงแล้ววันชำนาญแล้ว
อืม
ก็ว่าเอ็นโตไปซอยเขาให้มันเลยน้องเอาเขาบ่ได้เอาเงินบ่มีข้าวกินหันเด ข้าวโตมันมาหลายให้เกี่ยวข้าวโตมันมาหลายๆหัน พอกินแต่กกชื่อหมดพอนะเดือน12
นี่ดีนะแบบ เจ้เพิ่นยังเปลี่ยนใจไว ที่แรกว่าให้ซื้อเป็นนั่น
โดย
มาม่าปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋องก็จะละอ้ายเก้ยบ่มีข้าวกินบัดนี้
โดย
ได้แต่ของกิน
ได้แต่ของกิน
ข้าวบ่มี
<coughs> เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจเอาเป็นข้าวซะเพราะว่าเห็นนั่น
โดย
คิด
คิดเห็นสาวพรนี่ไลว่าเอาข้าวเบิดว่าซั่นบ่มีข้าวแล้ว
ไปเบิ่งคลิป
ก็เลย จัดมาตามกำลังศรัทธาของเพิ่น ที่จริงเจ้าสิได้หลายกระสอบได้แหละข้าวน่ะ
โดย
แต่ว่า เพิ่น ยกเลิกเบิด cancel
อืมอืม
เบิดแล้วเอาใหม่
ง่ายง่าย
อืม
เอาตัวย่อยเอ็มทุกขนาดอ่ะโอ้ขนาดไป
อืม อืม
ไว้กันไว้
<coughs> เป็นหยังอันน่ะ
ไปเลยขนมมานะ
นั่นอะไรนั่นใช่
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อให้เจ้าขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย
นมมือขึ้น มาคำ
นกมาลองไปมาข่าว
นมนะแม่
ไว้สมิง
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
เจ้ซ่อนกิน
ที่ช้อนกิน
แนนอุดร
แนนอุดร
รีสอร์ท
เลสอร์ท
จังหวัดร้อยเอ็ด
ตลอด101
เอาว่าไปบาดนี้ ให้เพิ่นเป็นหยัง
ไปเผาได้หนาหรอไปละ
เอาเจ้าก็บอกเพิ่นอยู่ดีมีแฮงหยังเจ้าก็บอกไปเลย
เออให้อยู่ดีมาให้ร่ำให้รวยเด้อให้หังให้มีอายุวันยืนต่อไปสาธุ
อืม
โดย
เจ้าหังเจ้ามีให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวย
จะร่ำจะรวย
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยล่ะ
กว่าเก่า ผู้เอามาให้ได้ซะ
ตัวมา ให้ร่ำให้รวยเด้อบ่าวลาวเอ้ยไปอยู่ไสให้ปลอดให้ภัยเด้อสา
ปลอดภัย
ธุให้ร่ำให้เจ้าเช้าร่ำรวยละ
โดยสาธุสาธุ สุมเจ้าคือกันเนาะให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นแพงให้เพิ่นเอ็นดูเมตตาให้เพิ่นให้อภัยซะ
โดย โดย
เนาะ สู้ๆต่อไปทางเฮาก็สิได้ ขอโตจบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้
โดยอันค่ะ
กลับบ้านนี่ก็ดีมัน
โดย
ก็ค่ายคำลงแรงในตอนนี้ก็ดี
โดย
เนาะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ
สบายดี
สบายดีสบายดีบัดนี้
สบายดี
สบายดี
โดย
โดยสบายดีหมออยู่ทางนั้นบ่เห็นสบาย